น้องหานพิทักษ์นะครับน้องหานพิทักษ์ขออภัย คุณสุจิต ถึงเวลาลาภัยก็ต้อง ความรู้สึกเดียวกันแล้วให้ ได้รับเกียรติวันนี้นะครับเป็นแปลกแต่จริงปีนี้ ป่วยเป็นป่วยธรรมดาแต่ไม่ปกติ แต่เป็นเรื่องปกติเป็นแปลกที่ตั้งชมรมมาก็อาจจะเป็น ผู้อาวุโส อันดับที่3ในปัจจุบันนะครับ บ้านนาผู้อำเภอเวียน อาจจะเป็นเหตุหนึ่งนะครับ แนวคิดส่วนหนึ่งให้เป็นหลักไว้กับทายาทหรือสมาชิกนะ ที่สหกรณ์ นะครับกิจกรรมตลอด รับ ข่าววันที่ 9 ครับกรกฎาคมร่วมสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน ก็เข้าใจว่าอำเภอเมืองไพเราะ ในเวลาที่ผมได้แจ้งแล้วจึง 7,700 ท่านได้ เป็นเจ้าภาพสมทบกองทุน การศึกษาเด็กดีแต่ยากจน 1,000 บาทคือคุณนิ่มนวล นะครับ นิ่มนวล
เวลา อยากจะได้ภาพสวยๆดู ขึ้นหน้าปกด้วย มันทั้งสามนี่
เออเฮ็ดไปเรื่อยๆงาน
ทำไทย มา
นะ